ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน แล้วเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิปสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ชายเสี่ยวอูที่มาจากโลกอื่น พร้อมกับพลังพิเศษและความสามารถในการกลืนกินวงแหวนวิญญาณ เรื่องราวจะเริ่มต้นตั้งแต่แม่เสี่ยวอูยังไม่ตาย มาดูกันว่าพี่ชายเสี่ยวอูจะทรงพลังแค่ไหนและเมื่อเจอกับถังซานเรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามกันได้นะครับสำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง 3 ช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้า 8 นาฬิกา ช่วงเที่ยง 12 นาฬิกา 15 นาทีและช่วงเย็น 18 นาฬิกานะครับ สำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์เราจะลง 2 ช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า 8 นาฬิกา ตอนเที่ยง 12 นาฬิกา 15 นาทีเรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับ ท่านผู้อาวุโสข้าคือทูตสวรรค์ข้ามายังป่าใหญ่ชิงโตเพื่อตามหาผู้คน ตามคำสั่งของเทพเจ้าคนหนึ่งข้าหวังว่าท่านผู้อาวุโสจะไม่ขัดขวางเรา เฉียนเต้าเหลวเมื่อเผชิญหน้ากับมังกรยักษ์เขารู้ว่าตัวตนของเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมังกรยักษ์อย่างแน่นอนดังนั้นตอนนี้เขาจึงทำได้เพียงใช้เทพเจ้าแห่งความอิจฉาเพื่อที่จะออกหน้าแทนเพื่อรู้ว่ามังกรตัวนี้จะเห็นแก่หน้าพระเจ้าและปล่อยเขาไปหรือไม่ เมื่อเห็นว่าดวงตาสีทองของมังกรหดตัวลงเล็กน้อยปีกสีแดงด้านหลังก็กระพือและลมแรงพัดกระหน่ำทรายและหินปลิวไปมาเชียนเต้าเหลียวรีบปักดาบศักดิ์สิทธิ์ลงบนพื้นเพื่อที่จะทำการทรงตัวโดยแทบจะทรงตัวไม่โย แต่เจ้าจะแตะต้องคนคนนี้ไม่ได้เสียงของมังกรดังขึ้น แต่ทว่าเชียนเต้าเหลียวเก่ายังไม่เต็มใจข้าจะให้โอกาสเจ้าอีกครั้งเจ้าจะออกไปดีๆในตอนนี้หรือว่าเจ้าอยากจะตายอยู่ที่นี่เสียงของมังกรสั่นสะเทือน เชียนเต้าเหลียวรู้ว่าตนไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมังกรยักษ์ หลังจากแสดงความเคารพต่อมังกรยักษ์แล้วเขาก็ออกจากป่าใหญ่ชิงโตพร้อมกับคนของเขาเมื่อเชียนเต้าเหลียวจากไป เขาย่อมถอนกำลังทหารออกไป ทหารที่ถูกส่งมาจากสำนักวิญญาณยุทธถูกเชียนเต้าเหลียวพาออกไปหมดแล้ว แต่การสู้รบกลับดุเดือดมากท้ายสุดเหลือเพียงครึ่งหนึ่งของผู้ที่เข้ามาเท่านั้นที่รอดชีวิต สัตว์วิญญาณก็ได้รับความสูญเสียอย่างหนักเช่นกัน สัตว์วิญญาณอายุพันปีถูกสังหารไปมากมายแต่เมื่อเทียบกับการสูญเสียของสำนักวิญญาณยุทธแล้วการสูญเสียของสัตว์วิญญาณนั้นถือว่าน้อยมาก ขอบคุณผู้อาวุโสที่ช่วยเหลือข้า เสี่ยวจูรีบกล่าวคำเคารพ เสี่ยวจูรู้ว่ามังกรยักษ์ตัวนี้คือมังกรที่ช่วยชีวิตเขาไว้ในตอนนั้น เสี่ยวจูรู้เรื่องราวเกี่ยวกับทวีปโต้หลัวเป็นอย่างดี แต่เขาไม่เคยรู้จักสิ่งมีชีวิตเช่นนี้ในทวีปโต้หลัวมาก่อน แต่ดูเหมือนว่าจะเคยได้ยินมาบ้าง ว่ากันว่าสัตว์วิญญาณมังกรดำตาสีทองอายุล้านปี ปรากฏตัวขึ้นบนทวีปโต้หลัว เสี่ยวจูไม่ค่อยเข้าใจอย่างถ่องแท้ ว่ามังกรดำตาสีทองตนนี้ อาจจะเป็นอสูรเทพตี้เถียนในตำนานหรือไม่ อสูรเทพตี้เถียนเป็นผู้นำของเผ่าพันธุ์มังกรดำ ซึ่งเป็นสัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาสัตว์วิญญาณที่ทรงพลังที่สุด10ตัวในทวีปโต้หลัวตี้เถียนเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว ครั้งที่แล้วข้าได้รับการช่วยเหลือจากผู้อาวุโส ครั้งนี้ข้าต้องขอบคุณผู้อาวุโส ถ้ามีโอกาสเซียวโจจะตอบแทนผู้อาวุโสอย่างแน่นอน เซียวโจก้มหัวลงตรงหน้ามังกรดำ ร่างของมังกรดำค่อยๆเล็กลง เขามองไปที่เสี่ยวโจและพูดว่าไม่เป็นไร นี่คือสิ่งที่พวกเราควรทำ ผู้อาวุโสคืออสูรเทพตี้เถียนในตำนานใช่หรือไม่ เสี่ยวโจถามต่อ ตี้เถียนมองไปที่เสี่ยวโจด้วยความประหลาดใจและพูดว่า เจ้ารู้จักข้าด้วยงั้นเหรอ เสี่ยวโจรีบคำนับและกล่าวว่า ข้าเคยได้ยินมา ใช่แล้วข้าคือตี้เถียน ตี้เถียนพูดอย่างสบาย เมื่อได้ยินคำว่าตี้เถียนทันใดนั้นลิงยักษ์ไททันและวาสรพิษมรกตเสี่ยวอูและแม่ของเสี่ยวอูก็ก้มหัวลง เพราะแม้ว่าพวกเขาจะไม่เคยเห็นตี้เถียนมาก่อน แต่พวกเขาก็เคยได้ยินตำนานของตี้เถียนกันว่า ตี้เถียนคือผู้นำที่แท้จริงของป่าใหญ่ชิงโตและเป็นผู้นำของเผ่าพันธุ์มังกรดำ ถึงแม้ว่าข้าจะรู้สึกขอบคุณผู้อาวุโสที่ช่วยเหลือข้า แต่ข้าก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไป ข้าอยากจะขอถามอะไรจากผู้อาวุโสได้หรือไม่ เอาละพูดมาได้ตี้เถียนพูดอย่างเบาๆ ทำไมผู้อาวุโสถึงต้องมาช่วยข้าตั้งหลายครั้ง เสี่ยวโจรู้ว่าการถามเช่นนี้เป็นการเสียมารยาท แต่คำถามนี้กลับถูกเก็บซ่อนไว้ในใจเขามานาน ตี้เถียนทำไปก็เพราะตัวเขาเองทั้งนั้น แต่เขารู้สึกว่าเขามีคุณค่าที่จะให้ตี้เถียนมาช่วยเขาทุกครั้งหรือไม่ ตี้เถียนมองดูเสี่ยวจูอย่างไม่สนใจและพูดว่า ข้ารู้ว่าเจ้าจะถามแบบนี้ งั้นข้าจะบอกเจ้าทุกอย่าง เจ้าเคยได้ยินเรื่องสงครามมังกรเทพในสมัยนั้นหรือไม่ ตี้เถียนพูด ข้าเคยได้ยินมาบ้างเหมือนกัน ตอนนั้นเสี่ยวโจอยู่ในสุสานใต้ดินผู้ดูแลสุสานเล่าให้เขาฟังเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องนั้น ในสมัยนั้น วิถีแห่งสวรรค์ยังไม่ราบรื่น และทวีปโต้หลัวก็เป็นดาวเคราะห์ที่แห้งแล้งเช่นกัน เทพเจ้ามังกรได้เปิดทวีปโต้หลัวขึ้น และสัตว์วิญญาณก็เริ่มเพิ่มขึ้นจำนวนมากมายบนทวีปนี้ สัตว์วิญญาณเป็นสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริง พวกมันสามารถดูดซับพลังวิญญาณจากสวรรค์และโลกเพื่อที่จะฝึกฝน และในไม่ช้าสัตว์วิญญาณก็กลายเป็นเจ้านายของทวีปนี้ แต่หลังจากผ่านพ้นไปหลายหมื่นปี ข้อเสียของสัตว์วิญญาณก็จะเผยออกมาท้ายสุดแล้ว สัตว์วิญญาณก็คือสัตว์ ไม่ว่าพวกเขาจะฝึกฝนอย่างไร อาณาจักรเทพก็ไม่สามารถรับรู้ได้ แม้แต่สัตว์วิญญาณก็ยังอยู่ที่นี่ ช่วงเวลาอันยาวนานบนทวีป ไม่ว่าฐานการฝึกฝนของพวกเขาจะสูงเพียงใด ก็ไม่มีสัตว์วิญญาณตัวใดสามารถฝ่าฟันและกลายเป็นเทพเจ้าได้ ในตอนนั้นเทพเจ้ามังกรโกรธมาก และไปปรึกษาเจ้าหน้าที่รักษากฎบนแดนเทพเพื่อที่จะตั้งทฤษฎี แต่ทว่าแดนเทพกลับไม่สนใจใดๆ ต่อเทพเจ้ามังกร และยังคงไม่ยอมให้สัตว์วิญญาณทะยานขึ้นสู่เบื้องบน เทพเจ้ามังกรจึงกลับมา และจับมนุษย์ให้เป็นผู้รับใช้ของสัตว์วิญญาณบนทวีปนี้ เมื่อรู้เรื่องนี้ทำให้อาณาจักรเทพโกรธ อาณาจักรเทพจะลงโทษและปราบปรามสัตว์วิญญาณในอนาคตตราบใดที่สัตว์วิญญาณมีอายุมากกว่า 100,000 ปี พวกเขาจะต้องประสบกับสายฟ้าฟาดเป็นเวลา 9 วัน หากพวกเขาสามารถอยู่รอดได้ พวกเขาจะมีชีวิตอยู่ได้อีก 100,000 ปี หากพวกเขาไม่สามารถต้านทานได้ สัตว์วิญญาณจะตาย สัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งก็จะตายต่อไปภายใต้สายฟ้าฟาด และสัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งก็จะค่อยๆลดลง เทพเจ้ามังกรโกรธมาก นี่คือโรคที่เขาสร้างขึ้น เขาจะถูกอาณาจักรเทพกลั่นแกล้งได้อย่างไร เขาจึงนำสัตว์วิญญาณสังหารอาณาจักรเทพ และต่อสู้กับอาณาจักรเทพอย่างดุเดือด เป็นเวลา3 วัน 3 คืนในที่สุด สงครามก็สิ้นสุดลง สัตว์วิญญาณนับไม่ถ้วนตายอย่างน่าเศร้าในการต่อสู้ครั้งนี้ และกลายเป็นกระดูกในสุสานเทพเจ้ามังกร ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสและสูญหายไป หลังจากการต่อสู้ครั้งนี้จำนวนสัตว์วิญญาณลดลงอย่างมากและจำนวนสัตว์วิญญาณอันทรงพลังก็ลดลงเช่นกันในเวลานี้ มนุษย์ได้ฉวยโอกาสลุกขึ้นมาและค่อยๆแทนที่สัตว์วิญญาณเหล่านั้นและกลายเป็นผู้ครอบครองทวีปนี้ สิ่งที่ท่านพูดดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกับข้าเลยเสี่ยวจูถาม มันไม่เกี่ยวข้องหรอกแต่สิ่งต่อไปนี้จะเกี่ยวข้องและสำคัญมากที่เถียนพูดที่เถียนมองไปรอบๆแล้วเริ่มพูดว่า เพราะว่าเทพเจ้ามังกรได้ทิ้งคำพูดไว้ เมื่อเขาจากไปท่านเทพเจ้ามังกรพูดว่าอะไร เสี่ยวจูถามอย่างรวดเร็ว ท่านเทพเจ้ามังกรกล่าวว่า เมื่อเมล็ดพันธุ์ปีศาจปรากฏตัวอีกครั้ง ในวันที่เผ่าพันธุ์มังกรพังงาดสงครามในปีนั้น ก็ยังไม่จบ ที่เถียนพูดทุกคำจากนั้นมองไปที่เสี่ยวจูและพูดว่า และเจ้าก็คือเมล็ดพันธุ์ปีศาจ ข้างั้นเหรอข้าเป็นปีศาจงั้นเหรอเสี่ยวจูรู้สึกประหลาดใจมาก เพราะเขาต้องการทราบตัวตนของเขามาโดยตลอด และตอนนี้ตี้เถียนก็ได้บอกว่าในที่สุดตัวตนของเขาก็คืออะไร อารมณ์ของเสี่ยวจูตอนนี้ซับซ้อนมาก แล้วท่านรู้เรื่องแม่ของข้าไหม เสี่ยวจูถามอย่างรวดเร็ว เสี่ยวจูอยากรู้ว่าแม่ของเขาเป็นใคร พ่อของเขาเป็นใครและทำไมแม่ของเขาถึงถูกตามล่า เสี่ยวจูอยากจะรู้ทุกอย่างตี้เถียนมองดูเสี่ยวจูและไม่อาจจะเอ่ยได้ ข้ารู้เพียงว่าเจ้าเป็นเมล็ดพันธุ์ปีศาจและเจ้ามายังทวีปโต้หลัวจากแดนเทพ ข้าไม่รู้เรื่องอื่นในแดนเทพและข้าเองก็ไม่อาจรู้ได้เช่นกัน หลังจากได้ยินคำพูดของตี้เถียนเสี่ยวจูก็รู้สึกผิดหวังเล็กน้อย สุดท้ายเขารู้เพียงว่าตัวตนของเขาคือเมล็ดพันธุ์ปีศาจดังนั้นพ่อแม่ของเขาเป็นใคร ทำไมแม่ของเขาถึงถูกล่าและใครเป็นคนล่าสิ่งเหล่านี้ยังคงเป็นปริศนา แต่มันเป็นก้าวต่อไปอีกขั้นอย่างน้อยเขาก็รู้แล้วว่าตัวตนของเขาก็คือเมล็ดพันธุ์ปีศาจ เมล็ดพันธุ์ปีศาจงั้นเหรอเมล็ดพันธุ์ปีศาจคืออะไรเสี่ยวจูถามอย่างรวดเร็ว ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันรู้จักคำทำนายที่เทพเจ้ามังกรทิ้งไว้ในตอนนั้นในวันที่เมล็ดพันธุ์ปีศาจปรากฏตัวและเมื่อเผ่าพันธุ์มังกรพังงาดเทพเจ้ามังกรได้ตรัสว่าเมล็ดพันธุ์ปีศาจคืออะไรที่เถียนพูดแล้วท่านรู้ได้อย่างไรเราว่าข้ามาจากเมล็ดพันธุ์ปีศาจเสี่ยวจูถามอย่างรวดเร็ว จำได้ไหมว่าพลังมืดที่ปลดปล่อยออกมาเมื่อเจ้าครอบครองวิญญาณยุทธการต่อสู้เมื่อไม่กี่ปีก่อนนั่นคือพลังปีศาจเพราะเจ้ามีพลังปีศาจอยู่ในร่างกายดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าเจ้าคือเมล็ดพันธุ์ปีศาจที่เถียนพูด ตอนนี้เสี่ยวจูเข้าใจแล้วว่าพลังงานสีดำในร่างกายของเขาล้วนเป็นพลังงานปีศาจเมล็ดพันธุ์ปีศาจแค่ฟังชื่อก็พอเดาออกแล้วโดยทั่วไปแล้วปีศาจจะหมายถึงคนชั่วร้ายจึงถูกเรียกว่าหัวหน้าปีศาจหรือราชาปีศาจ ในฐานะเมล็ดพันธุ์ปีศาจเขาคงเป็นคนที่ไม่ภูมิใจในหนทางที่ถูกต้องยิ่งไปกว่านั้น เหล่าทวยเทพและอสูรเองก็อยู่ตรงข้ามกันเนื่องจากเขาเป็นอสูรหรือปีศาจเสี่ยวโจคงเดาได้ว่าใครเป็นคนไล่ล่าเขาและแม่ของเขาในตอนนั้น ข้าเป็นปีศาจงั้นเหรอฮ่าฮ่าเสี่ยวโจไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ดีเดิมทีเขาเป็นเพียงชายหนุ่มมาจากโลกปัจจุบันแต่เขาไม่เคยคิดที่จะมาที่ทวีปโต้หลัวและไม่เคยคิดว่าเขาจะเป็นปีศาจด้วยแต่ทว่าไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าหรืออะไรหรือปีศาจนั่นก็ตามเนื่องจากมันเป็นตัวตนของเขาเขาจึงสามารถรับรู้ได้เพียงสิ่งนั้น เขาเพียงต้องการใช้ชีวิตให้ดีแต่เนื่องจากมีคนต้องการฆ่าเขาดังนั้นเขาจะต้องระวังตัวให้ดีเซียนเต้าหลิวมาหาเขาและเขาบอกว่าเขามาที่นี่โดยรับภารกิจจากเทพเจ้าซึ่งหมายความว่าเทพเจ้าต้องการที่จะจับกุมเขาดังนั้นเรื่องราวในตอนนั้นต้องมีความเกี่ยวข้องกับเทพเจ้าอย่างแน่นอน เรื่องอื่นข้าไม่รู้แต่ตอนนี้เจ้ายังไม่ได้ปลุกพลังของตัวเองเต็มที่รีบฝึกฝนข้าเชื่อว่าวันนั้นจะมาถึงตี้เถียนพูดอย่างแผ่วเบาเสี่ยวจูคงคำนับให้ตี้เถียนแม้เขาจะรู้ว่าตี้เถียนช่วยเขาไว้เพียงเพื่อขยายอำนาจของตระกูลมังกรและเพียงเพื่ออนาคตของตัวเองแต่ตี้เถียนกลับเป็นคนใจกว้างเขายังบอกทุกอย่างเกี่ยวกับเสี่ยวจูด้วยแล้วจะให้เขาไม่เคารพเขาได้อย่างไรในเมื่อความจริงแล้วตี้เถียนก็ยังช่วยตัวเขาเองอยู่ดี เจ้ามีแผนอะไรต่อไปตี้เถียนพูด ข้าจะไปทางเหนือสุดเพื่อที่จะตามหาคนที่สังหารแม่ข้า เสี่ยวจูตอบอย่างไม่ใส่ใจ เจ้ากำลังจะไปไหน ตี้เถียนถามอย่างรวดเร็ว ข้าต้องการค้นหาประสบการณ์ชีวิตของข้า ข้าอยากรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเอง เสี่ยวจูพูด เจ้ารู้ไหมว่าจะมีคนมาจับเจ้า หากเจ้าไม่ได้อยู่ในป่าใหญ่ชิงโตแม้แต่ข้าก็ปกป้องเจ้าไม่ได้ ตี้เถียนพูด เสี่ยวจูมองไปที่ตี้เถียนด้วยสายตาขอบคุณและพูดว่า ข้ารู้และข้าเข้าใจ เจ้ารู้แล้วเจ้ายังจะไปอีกงั้นเหรอ ตี้เถียนพูด บางครั้ง แม้ว่าข้าจะรู้ว่าความยากลำบากข้างหน้า ผ่านพ้นไปไม่ได้ข้าก็ยังจะก้าวไปข้างหน้าด้วยความมุ่งมั่น เสี่ยวจูพูดด้วยดวงตาที่มุ่งมั่น หลังจากฟังคำพูดของเสี่ยวจูตี้เถียนก็ถอนหายใจออกมาเช่นกัน มีบางครั้งที่แม้เจ้าจะรู้ว่าความทุกข์ยากที่รออยู่ตรงหน้าจบลงแล้ว ก็ยังมีบางสิ่งที่เจ้าต้องทำ เมื่อเจ้าตัดสินใจแล้วข้าจะไม่ทำให้เจ้าลำบากอีกต่อไป ตี้เถียนพูด เสี่ยวอูมองไปที่เสี่ยวจูและพูดว่าพี่ชาย ท่านไม่ไปไม่ได้เหรอ เสี่ยวอูข้ารู้ว่าเจ้าเป็นห่วงข้า แต่ข้ายังไงก็ต้องไป เสี่ยวจูพูด งั้นข้าจะไปกับท่าน เสี่ยวอูพูดทันที มันอันตรายเกินไปสำหรับเจ้าที่จะอยู่กับข้า เจ้าอยู่ในป่าใหญ่ชิงโตและรอข้ากลับมาเถอะ เสี่ยวจูพูดอย่างรวดเร็ว แต่ข้าไม่กลัวอันตราย เสี่ยวอูกล่าวทันที เสี่ยวอูเชื่อฟังเถอะ เจ้าเป็นสัตว์วิญญาณ หลายคนต้องการวงแหวนวิญญาณจากเจ้า และมีอีกนับไม่ถ้วนที่ต้องการจะจับข้า เมื่อเจ้าอยู่กับข้า ข้าก็ปกป้องเจ้าไม่ได้ รอข้าอยู่ที่ป่าใหญ่ชิงโตนี่แหละ เชื่อข้าสิ ข้าจะต้องกลับมาอย่างแน่นอน เสี่ยวจูกล่าวพลางดึงเสี่ยวอูเข้ามาใกล้ น้ำตาคลอเบ้าของเสี่ยวอูแล้วและในที่สุด เธอก็ปล่อยให้เสี่ยวจูจากไป เธอรู้ว่าหากเธออยู่ข้างๆเสี่ยวจู เธอไม่อาจเพียงแต่จะไม่สามารถช่วยเสี่ยวจูได้เท่านั้น เธอก็อาจจะเป็นตัวถ่วงให้กับเสี่ยวจูก็ได้ ทำให้เสี่ยวจูตกอยู่ในอันตรายยิ่งขึ้นไปอีก พี่ชาย ข้าจะรอท่านกลับมาและข้าสัญญาว่าข้าจะฝึกฝนให้มาก และท่านก็ต้องสัญญาด้วยว่าท่านจะต้องกลับมาให้ได้ เสี่ยวอูร้องไห้ แม่ของเสี่ยวอูก็มองไปที่เสี่ยวจูด้วยเช่นกัน แต่เธอก็รู้ว่าเสี่ยวจูมีภารกิจของตัวเองดังนั้น เธอจึงไม่ได้พูดอะไรมาก เธอลูบหน้าของเสี่ยวจูและพูดเบาๆว่าเสี่ยวจูเมื่อเจ้าอยู่ข้างนอกเจ้าต้องดูแลตัวเองให้ดี ตกลงครับ เสี่ยวจูพยักหน้า
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ